แตกเหือแตน
โอ้สวัสดีครับ มาเบิ่งว่า จังหวัดข้าวหอจังหวัดนี้
หมกหน่อไม้
เออห่อหน่อไม้หมกหน่อไม้
หมกหน่อไม้บ้านเฮาเลย
เออหมกหน่อไม้บ้านเฮาสูตรโบราณโบราณ
หอยใส่เนาะ
ห่อใส่ใบตอง
คือว่าหอยแมงภูใส่เนาะเฮ้ยพี่น้อง
บอกนะที่สูตรเป็นตะสีเป็นตะมี
เออ
สวยไปแต่นี่
สูตรเป็นแต่นี่บันรอดเข้า <laughs> นี่คนห่อมาจากพี่น้องรอดเข้า กับพี่น้องฮีทะมาบวกกันมัน
เราสืบทอดมาจากปู่ย่าตายาย
แมน
พี่น้องลูกก็อ่านก่อนพี่
มันก่อยบ่มีเด้อมีเด้อมีแต่นครเต็มที่
เอา
โอ้ยเป็นห่อเบิ่งเบิ่งเบิ่งในเบิ่งห่อ
ที่หาเจอกันต้น
โอ้งามงามงามคือหน้าตาคนไหน
โอ้ยเนาะคนอันนี้
โอ้หน่อไม้
ยักษ์มันจะเป็นยังเป็นไรให้ลูก
เอาก็ห่อแบบใบตอง
ไล่เมื่อวัดเลย
ใบตองกับใบยังมาดื่มไปแล้วล่ะ
ใบย่อ
ใบย่อ
สัมเป็ด
ต้องเป็นหน่อย
มันจะหอมจะคมคมลำดำ ภาพสูงๆเนาะพี่น้องเนาะ
ห่อมันเต็ม
ห่อหนึงเนี่ยก็กินได้ คำหนึงไม่ได้
คำนึงเลยเนาะ
พอดี
เฮ็ดห่อใหญ่
ให้ห่อใหญ่ๆเนาะ
ห่อใหญ่
จริงต้องหวังใจมาไหนที่ว่าจะจีโมเมื่อแหละ
ก็เคยเห็นบอกที่ว่าเป็นหน่อยอยู่ต่างประเทศ
โอ้ยห่อ
เห็นที่ว่าอยู่ต่างประเทศมันกลางถนนนี่หว่า
หมกหน่อไม้หมกหน่อไม้พี่น้อง
ชิ่งที่เลี้ยงอะไร
มาสองห่อกันไปเดี๋ยวเปลือก
กับทีมงานคนไกลบาทมาคอยเจอกัน วันนี้วันอาทิตย์มาเจอกันเราก็ได้ซุ่มแซวกันน้อยหนึ่ง
ต้องทำมือว่า
อ๋อ
อาทิตย์หนึ่งเจอกันเทื่อหนึ่ง
ก็เสือเสือ
ไปหมกหนึ่ง หมกหนึ่งก็อิ่ม
ไงกันยังกันนะ
หาทุกตัวนะ
เออมีหมักโอ้มันมีหมักกระโดดน้ำอีกได้เนี่ย โอ้ยหมักกระโดด หมากกระโดด
แป๊บนึงมันอยากเหยียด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 
นี่หมากกระโดด
กูอิ่มห้อยอะไรห้อยกูยังไง
หอยเลี้ยงนะ ว่าได้บัวไหมหอย
โอ้สันติแซมครับ
โอ้
หมกหน่อไม้
เพราะว่าสี่เหลี่ยมเพื่อไว้บรรยายหอม
เอามาจากหัวนกแก่
ลูกจักแล้วว่าเมื่อเริ่มเมื่อไปเมื่อมาเหยียบแล้วว่าสิ เออ
มึงมาไว้สิ
เรียกโน่นหนาเนาะ
เพื่อมือมึงบางแตกเหี่ยวแล้วมัน
เป็นเสียไปตอนของมันห้องร่องร่องร่อง
เอามีผู้นำงาน
ขั้นต่อไป
งานจะบอกไงเด้อ รถของถึงมาเทิงเต็มที่เลยแค่3เที่ยว
เมื่อย
เพิ่นนั่นเมื่อไหร่
บ่
จะต้องเตรียมไปก่อน
ขั้นมือสิใหญ่ได้แท้ฮะพอจะค้นมาจ้างอาทิตย์นึง
ว่า
บางหนึ่งไง
เตรียมไปก่อน
ป้าไปหรอก ป้าไปหรอกแต่ไม่เต็มที่คนละ2เที่ยวทั้ง3เที่ยวจะบ่ไหวแล้ว
โอ้มันใส่มากระโดดห่อหนึ่งต้องใส่2เม็ดเราจัง
เมื่อยแต่
กินพวกเมียก็ใส่คนละเม็ด
ซื้อมาสอง
แล้วว่าจะว่าเขายก
ก็บางคนสวนกินหอย
ยกงานจะว่า
คนเดียว
ได้หย่อนยางหย่อนว่าเต็มที่ว่ายางเป็นยางลงเต็มที่3เที่ยว
ใบย่อนี่ใบ
ผิดไปก่อน
ใบย่อนี่
ขั้นใหญ่มันนี่ก็
พันกันช่างกระแส หมกหมกปลาหมกหยังกระแสหมกกบกระแส ໃສ່ໝົກໜໍ່ໄມ້ແຮງແຊບ.
ແຊ່ນ້ຳເຢັນໄວ້.
ເຂົ້າກັນດຳໆ ນີ້.
ພໍໄດ້ແລ້ວ.
ເອົາຕົວນີ້ບໍ່ໃສ່ໃບຕອງບໍ່ນີ້? ອໍ ກໍມັນ ຕົວໃສ່ໃບຕອງແດ່ ຕົວບໍ່ໃສ່ແດ່. ຕ້ອງສະຫຼັບກັນ ມັນຄົນລະແບບ. ຕົວໃສ່ຕົວນີ້ ສູດຫາງລະກອຍ. ຕົວນີ້ກໍຫໍ່ໃບຕອງ ນີ້ກໍສູດຮີດຖ່ານບວກກັບນະຄອນ ກໍວ່າໄປຈັ່ງຊັ້ນອີກ.
ໂອ້ຍ ນ້ຳແຕກ ນ້ຳແຕກ.
ໂອ້ໂຫ ນີ້ມີແຮງແນ່ນອນ ນ້ຳແຕກແນ່ນອນ. ໂອ້
ໂອ້ຍ ໃບໃຫຍ່.
ໂອ້ຍ ຍັງໄດ້ຫໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເອົາໃບໃຫຍ່ນີ້ນະ ແລ້ວກໍເອົາໃບນ້ອຍຊ້ອນ.
ກົວອີກ.
ງານຈະເບິດແລ້ວ.
ໃໝ່
ປີໃໝ່ຂອງຕອນນີ້ເຂົາດີລະ ເຂົາບໍ່ເຮັດລະ.
ວ່າ
ຂອງລຸງປີແມ່ນບໍ່? ເຂົາກໍເຮັດແຕ່ວ່າປີແລ້ວບໍ່ຢາກບອກນະ ແລ້ວກໍວ່າເຮັດນຳຢູ່ນຳກັນກ່ອນ ຄືມາເດ້ ລູກໄປມາແນວໃດ ໄມ່ຕ້ອງຣີບ ໄມ່ຕ້ອງຣີບ.
ໂອ້ໂຫ
ມາອະໄລອີກ ໄມ່ຕ້ອງຣີບ ໄມ່ຕ້ອງຣີບ.
ປີໃໝ່
ໃສ່ມັນ
ກະໂດດ ເອົາໃສ່ບາດນີ້ ມັນເຮັດຄືງ່າຍໆ.
ປີໃໝ່ທີ່
ງ່າຍ.
ໃສ່ເອົາມາ ມາ.
ດຽວຄລິບໜ້ານີ້ ຄັນມີໂອກາດຈະເອົາໝົກປາໃຊ້ມາໃຫ້ເບິ່ງອີກ ໝົກປາ. ອັນນີ້ໝົກໜໍ່ໄມ້ ໂຕແຊບອີ່ຫຼີ ໝົກໜໍ່ໄມ້ຫອມ ຫອມຍັງໃບຢານາງທີ່ມັນຫອມດີ.
ຢານາງມາແຕ່ບ້ານນີ້
ມາຈາກບ້ານພຸ້ນເນາະ ເຮີ້ຍ ວ່າຊະເອົາມາແຕ່ດາວພຸ້ນຄັກແນ່.
ບາງຜູ້ວ່າແຕ່ວ່າມືດຄັກວ່ານີ້.
ປ້າ ໃບຍໍນະ ພີ່ເດືອພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃບບັກພ້າວໃນຝ່າມືສອງຝ່າມືພຸ້ນ ໃບບັກຍໍກໍໄດ້ ໃຫຍ່ຄັກໃຫຍ່ແນ່. ບາງຄົນເຂົາວ່າ ໂອ້ຍ ໃບຈັ່ງໃບໃຫຍ່ແທ້ ບໍ່ແມ່ນເດ້ນີ້ ໃບຍໍດອກ ຈະວ່າຕິ.
ມັນຢູ່
ເຫັນແລ້ວກໍໃບຍໍກຸງເທບ ມັນໃຫຍ່.
ໃບຍໍເທົ່າເຫລອ ຍໍຫຍັງກໍບໍ່ໄດ້.
ໄມ້ນໍ
ໄມ້ນໍ ແມ່ນບ້ານເຮົາ.
ບໍ່ ໄມ້ຍໍບ້ານເຂົາມັນຖືກໝູຂີ້ໝາ.
ແມ່ນ.
ໄດ້ໃບໃຫຍ່.
ໃບຍໍກຸງເທບ ມັນສ່ຳກັບໃບສັກເວີຍ ມັນໃບໃຫຍ່ດີດອກ.
ນີ້ໄດ້ໃບຕອງກ່ອນ.
ໃບບ້ານເຮົາ ໃບປະກອບແກ່
ນີ້ເວລາກິນເບຍກໍໄປກິນແຫ້ງເບຍ.
ໂອ້ ນ້ຳ
ອໍ ຈະເບິດອັນນີ້ໜ້ອຍໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂອ້ຍ
ຢ່າລືມໃສ່ດຸງກະໂຫຼດເດີ. ອັນລະເມັດສອງເມັດ.
ໄອ້ໃຫຍ່ກິນເບຍຈ້ະລະ.
ກິນໂດຮອດ ບໍ່ຂີ້ທຽນຕົວ
ເມາະ. ເບຍກໍເບິດ ເບຍເພິ່ນເບິດນີ້ມາກິນນຳເຂົານະ.
ວັບ ໂອ້ຍ
ຄືວ່າມັນ ເຂົາຄືວ່າມັນບໍ່ເຄັບໄປຫຼາຍ.
ນີ້
ບໍ່ໄດ້
ไม่ว่าเขียด
มั่งนี่นะ
ไม่ต้องนะ
มันคือตาเด็ก
ไม่ต้องตอนนั้นนะ น้ำบ่ได้เนาะ
ว้า
มัน
ก็คือว่าห่อใหม่ไม่ดีอ่ะ ก็ว่า
จะซื้อมาบ่นี่
เขาไปแล้วก็ที่หาห่อเขาว่า
ต้องเอาใบยอใส่นะ จะเอาใบตองรอง มันจั่งแม่น
ไปยกไปหน่อย เขาว่าก็มีนี่อยู่
ยังรอ ยังอีกสูตรหนึ่งแบบเอาไปนึ่ง นึ่งคือว่าจบเลยพี่น้องเอ้ย นึ่งแล้วก็จบ กินได้เลยบาดนี้ สบาย เต็มหวด เต็มหวดบ้านเฮา
เอามาเอาทานใส่เตาเด้อ
เตาก็ค้างไว้เรียบร้อยแล้ว
น้ำใส่เนื้อได้เด้อพี่น้อง
นี่ อันนี้ก็เต็ม เต็ม
เต็มหวดเลย
หวดเลยเด้นี่ นะ คลิปนี้ก็ว่าจบ ขอจบเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ
ลบ ลบ ลบ
บ๊ายบาย